เอาแล้ว แต่ฝาบอกทำไมทรายแดงมันกดขนาดนี้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ตรงคำเอวอัดอะโอ้ยิ่งกว่าบึกอีกอะบอกเลย
อืมอืม
โอ้โหดูคัน
ดูคันดิโอ้โห
โอ้ กดหมดอะหมดแม็กอะ
โอ้โห
มันกดหมดเลยนะ หมดแม็กอะ
โหตัวเท่าฟ้าเลยอะ
เอา
ใช่เลย
แก่แล้วพี่
ใช่ใช่
เอาไป
วันนี้นะคะนี่นี้เรามีสายรับเชิญมาด้วยนะคะเป็นสายฟ้า
ให้เดี๋ยวฟ้ามา
พาไปตกปลา
พาไปตกปลาหน่อย
ใช่
หมด ให้หมดให้หมด
ไปย้ายหมายค่ะ
ได้ได้ได้ นั่งได้หมดอ่ะ ใส่ไปได้เลย เรือยางเรือยางก็ไม่เป็นไร
อ่าวันนี้ทริปปลานะคะทริปปลา
มาครับตัวแล้วครับ เย่ไม่แห้วแล้วครับอย่าเพิ่งยังไม่ยังไม่ได้ตัวเลยเราไม่แห้วแล้ว
เออ
มีสวิงสวิง
เสร็จสามทาง
อืมเสียบสามทางเลย
เสร็จสามทาง
ที่ของฟ้าน่ากัดมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
ตอนแรกเหมือนมันโดนแล้วนะเมื่อกี้
เออ
แต่แต่ถ้าหยุดอะมันไม่กินเมื่อกี้
ยังไม่ขึ้น
โอ้ นี่ไง
มาแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตามมาเต็มเลยใช่เหรอตัวนี้สามตัวเลยฟ้าเนี่ย
สามตัวเนี่ยเนี่ย สามตัวเลย เย้มาแล้ว
เอาไป
ตามเพื่อนมันมาด้วยอะสามตัวเลย
น่ามันมันต้องไม่ใส่หมวกเห็นเปล่า
โอ้
โดนเลย <laughs> นี่ทุกคน ว้าว
เย
ใส่
้
สลักสละน้อย ไม่แห้วก็ดีใจแล้วเนี่ย เงินเคาะย่อนย่อนเคาะไปเนี่ย
เออ ถ่ายแต่ฟ้าหน่อย
เราสวิงป่ะพี่สวิงให้ฟ้าหน่อย
ได้ได้
เห็นปะ
เนี่ยสวิงที่ผ่าน
เดี๋ยวรอได้เยอะก่อนค่อยยก ไม่กล้ายก
<laughs>
มาแล้วถ่ายอยู่อ่ะพี่
ถ่ายอยู่ค่ะ ตัวใหญ่กว่าเอสอีกอันนี้
เออ
อ่า
แอลโอ้
ว่าจะมา
ช้อนให้เดี๋ยวไปช้อนให้
โอเคครับ
ไปเลย
ตกมา
ไปยัง
จ้า
เฮ้ยเปีย
เว้ย
เดี๋ยว มา เปียเปียด้วย
ได้ ทอดทอดพี่
กินปะเนี่ย
ยิ้มนก
นี่
เปียน้อยแต่บอกไว้เหรอ
เอาเปิด อ่ะเราไม่เอาอันนี้ใส่เหรอ อ๋อ
เคยไปนะ หลุดไปแล้ว เอาแล้ว แต่ฝาบอกทำไมทรายแดงมันกดขนาดนี้
แล้วกลับมาเถอะ
พี่เอาขึ้นนั้นเลยพี่
บ้าหมดป่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันยังไม่วิ่งเลยนะ
มีมิ้นเอาขึ้นเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปกดให้ไป
เทียบอยู่
เอาแล้ว
กี้ยังพูดผิดคิวอยู่เลย
อ่อนอ่อนให้ผมไล่ส่ง แล้วชุดเล็กด้วยอ๋อ ซ้ายเลยพี่ วางซ้ายพี่
โอเคได้
โอ้ย
ได้ไหม อะไรจะกินกันพวกครับ
อ๋อ ผิดคิว
เคลียร์พื้นที่
โอ้ ไอตอนตอนแรกมันยังกินเบาๆอยู่เลยนะ
เออ
มันยังแบบปุ๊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 บนิ่มๆอยู่เลยนะ
อยู่มันก็ปี๊ดเลยอะ
โอ้
โห
ย โอ้ยโอ้ย
โอ้
ตามไหม
ใจเย็น
ได้ได้ไม่รู้ปลาอะไรไง โอ้แม่งวิ่งออกยาวเลย
เออ
ใหญ่นะเนี่ย
ใช่ใหญ่ใหญ่
กำลังพูดอยู่เลย
เออกำลังกำลังคุยอยู่เลยไม่ต้องห่วงบ้างแหละ
เออก็เราคุยเลย
แต่ตอนมันกัดผมกัดเบามากเลยนะพี่แต่มันเพิ่งมาวิ่ง
ใช่ ตอนแรกแค่รู้สึกเหมือนตัวมันรู้สึกว่าแบบมันนักแบบรู้เอออาจจะตัวใหญ่อะไรเงี้ยนะเหมือนพวกไฟแดงใหญ่อะ
อืม ครับ
แม่งพอมันวิ่งได้แค่นั้นแหละ หายแล้ว
พอมันวิ่งรู้เลยว่าใหญ่
ไฟแดงมันโดนกินไปแล้ว
ท่อนโน่นเนี่ย ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อะไรเรามีเวลาทั้งวันวะ ไม่รีบไม่รีบ
โอ้โห
พี่ผมไปข้างหน้าได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ มันคงไม่หมด
เปลี่ยนเลนนะคะเปลี่ยนเลน
ทำไม่ไม่หมดหรอก ไม่หมดหรอกเนอะ เราก็เดินเบาไปเรื่อยๆตามมันเลยเนอะ
ได้ครับ
เป็นกองเชียร์ค่ะตอนนี้
กองเชียร์ไปกองเชียร์ครับตอนนี้ครับ โอ้โห
โอ้โห
ยับ ยับ มิ้นมิ้นเอาคันคันนั้นมาให้เขา คันนั้นเออเหลือคันจิกไปที่คันข้างหน้าพอเออมานี่ วิ่งเข้าไป
เดี๋ยวมันก็น่าจะวิ่งอีก
จะมาก็มา จะมาก็มาง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมาวิ่งต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวไปต่อพี่ ผมทำยี่สิบปอนด์
ตรงคำเอวอัดอ่ะโอ้ยิ่งกว่าพึกอีกอะบอกเลย
อืมอืม
โอ้โหดูกัน
ดูคันดิโอ้โห
โอ้ กดหมดอะหมดแม็กอะ
โอ้โห
มันกดหมดเลยนะ
หมดแม็กอะ
คันเล็กมันก็เมื่อยเหมือนกันนะ
ดีนะเป็นคันจิกนะ
ใช่
ใส่เต็มเหนียวเลยใส่คันจิกเนี่ย
ป้องยิงไหมเนี่ย
อะ
เก็บแล้ว
กินแล้วเก็บเลย
เตะหก
อิ่มแล้ว
โอ้โห
ปลาตกอะไรก็อิ่มแล้วเนี่ย
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไม่โฉบมั้ง ใส่จุ่มไหมสวยด้วยเนี่ย ใช่จอนน่าจะลอยแล้ว อ๋อ มาแล้วพี่ โฉ
โอ้
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่อยู่ ไซส์สวย
ไงเอสเอสจะช้อนหรือว่าไง
เดี๋ยวช้อนให้ก็ได้มาดิช้อนให้
อ่ะ ไปอีกแล้ว
ได้อีกอีกอีกแป๊บนึง ได้ก๊อก อุ้ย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 
โอ้มีสะดุดทีนึงเสียวขาดใช่ไหมเสียวหลุดเลยเสียวขาด
อุ้ยอุ้ย หลอนมากเลยนะเวลามันกระตึกตึกเงี้ยนะ
มันพลิกตัวมั้งพี่
อืมแล้วไอ้สิจะโดนโดนสายเงี้ยนะ
อ่า มาแล้ว
หลอนเลยอะ
ไซส์สวย สามสี่โลได้ไหม
รีบช้อนเลยอะใช่ไหม แอบหมุนนะเนี่ย
โห
ไซส์สามไซส์สี่ หน้ามอมแน่
โอ้ย
โอ้ไซส์ใหญ่นี่หว่า
สวิงช้อนไม่พอว่ะอ้วน
ต้อง
สวิง
โอ้หน้ามอมมาเลย
พอดิ เอส
สวิงไม่พอวะ
เอส
อีโอ้
โอ้โห
ทำเอง
เต็มวิ่งพอดีเลย
สวิงไม่พอ โอ้โหฟ้า
สี่โล
โอ้
ย่อเลยว่ะ
โอ้โห
เจ้า
ไหน
ขอรูปนึง
อุ้ย
ฟ้าถ่ายรูปป่ะ
ไหนดิ
ถ่ายดิโหตัวขนาดนี้
โอ้ไม่ถ่ายได้ยังไงอะ
โอ้โห
โอ้ ผิดคิว
ยอดคิวคิว
ผิดคิวอะ
ยอด
ยอดอะ หืม
ห้ากรัม
โหตัวเท่าฟ้าเลยอะ
เอาไหวเลย
เอา เป็นยังไงเป็นนะ
ได้ไหม
ขอเปิดแสงก่อน
ใหญ่มากค่ะในคลองโคตรใหญ่เลย
แก่แล้วพี่
ได้ได้
ร้อนแสงมาก
เอาเอามาทางนี้นิดนึงอ่าโอเคโอเคหนึ่งสอง โอ้
โอ้ ใหญ่จัด สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน คิดคิวนะคะ โอ้
โอ้ยเขียวว่ะ
กินกินไปก่อนจีสิบห้ากรัม
อืม
โอ
สิบห้ากรัมนะพี่เอาไหม
้ โคตรใหญ่
เนี่ยฟ้า
อ๋
โอ
โอ้โห้
อ
โคตรใหญ่อ่ะ
น่าจะมีสี่กว่ามีห้าโลด้วย
เออ
โอ้โหพี่เขาก็มา ซาบ้าค่ะซาบ้า ซาบ้าก่อน นี่ เอาไว้ข้างนอกก็นะมึกอะ
เออใส่ใส่นิ้วได้เพราะมันนี่
เพราะว่านั้นมันมีปลาอยู่อะ
อื เดี๋ยวใส่ถุงซิปเลย
ก็เดี๋ยวเอ็นจะทำหมึกแล้วก็ใส่ถุงเลย
ใส่ใส่ มิ้นเอาใส่กระป๋องไปเลยให้มันแช่ไว้ในน้ำอ่ะ
ใส่เยื่ออยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เหยื่อไม่ตกแล้วเราพอแล้วปลา จะลากลากกระป๋อง พอแล้วเราได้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 หลายจานแล้ว
นี่ก็ไม่มีอะไรอะ
กระชากกระชาก ได้อยู่
ไอ้ชี้มีตัวเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ปลานะ
อ่า
เอาบอกดิไข่มามึงไม่มีตัวดูดิ
ตัวหน่อยเดียวแม่งกระชากเลย
โอ้
ตกใจเลยอะ